ศุกร์แล้วเพื่อนๆค่ะหน้าเหมือนหมดแรงเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนนี้แม่กับลูกหน้าหมดแรงแล้วนะคะ เพราะว่าวันศุกร์ครั้งไหนเหมือนร่างกายของเราจะรู้หนูสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ก็มานั่งมุมเก่ามุมเดิมมาส่งสาวน้อยที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของแม่สมศรีก่อนที่ตัวเองจะบึงรถไปทำงานก็ต้องมาส่งลูกทั้งสองนะคะ ไปส่งพี่ชายนางก่อนแล้วก็ มานั่งรอสาวน้อยให้โรงเรียนเปิดนะคะ เพราะว่ามากันแต่เช้าโรงเรียนยังไม่เปิดเนาะวันศุกร์เหมือนร่างกายเขาจะรู้ กว่าจะดีดตัวเอง ลุกขึ้นมาจากที่นอนได้ จากที่นอนนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าอยากนอนต่อทั้งอากาศนะคะ สภาพอากาศก็คือดีที่ฝนไม่ตกแต่ว่าลมแรงมากนะคะ เหมือนจะมีพายุเข้าเนาะกรมอุตุบอกว่า <coughs> กรมอุตุนะคะเพื่อนๆค่ะก็บอกว่าจะมีลมแรงแบบนี้ 1-2 วันนี่นอนฟังเสียงลมนะคะ เมื่อคืน ลุ้นกลัวกระเบื้องหลุดค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าลมมาแต่ละทีนี่แบบว่าเสียงแบบ กลัวมากเลยกลัวแผ่นกระเบื้องหลังคาหลุด เพราะว่าถ้าแผ่นกระเบื้องหลังคาหลุดก็คือมาอีกแล้วงานใหญ่งานช้างอีกแล้วต้องจ้างคนมาต่อมาติดกระเบื้องนะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ วันนี้สาวน้อยได้เรียนพละนะคะ มีเรียนพละไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเนาะนางก็ไม่อยากมัดผมเรียนพละ นางอยากปล่อยผมนะคะ สีผมธรรมชาติมากเลยก็คือ สีผมไม่ได้ย้อมนะแม่ยังอิจฉาเลยค่ะทำไมไม่ยิ้ม ทำไมไม่ยิ้ม เพราะว่า วันศุกร์เนาะทั้งแม่ทั้งลูกไปแล้วค่ะ สภาพนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็มาแบบว่าแบบนี้เลยนะคะ หัวฟูๆเนาะก็ก่อนที่จะเข้างานแม่สมศรีก็จะจัดการตัวเองให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและในสภาพที่เตรียมพร้อมกับการเข้าไปสู้รบกับเด็กในที่ทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ มาในคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ ขับรถไม่ถึง 10 นาทีมาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้เป็นวันศุกร์และเป็นวันที่ 13 มีอะไรจะมีสิ่งดีๆ มานำเสนอก็คือคนอังกฤษจะเชื่อว่า วันศุกร์และถ้าตรงกับวันที่ 13 ด้วยจะเป็นวัน Unlucky Day ก็คือวันแห่งความโชคร้าย วันอับโชค ทำอะไร เปิดกิจการหรือว่าจะทำอะไรก็มีแต่ล้มมีแต่ แบบไม่มีความราบรื่นเนาะนี่แหละค่ะ ก็มา นำสิ่งดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ก็คือคนอังกฤษจะเชื่อว่าวันที่เป็นวันศุกร์และเป็นวันที่ 13 ด้วย เพราะว่าเลข 13 เนาะเพื่อนๆค่ะเป็นเลขแห่งความอัปมงคล เป็นเลขแห่งความอับโชคทำอะไรก็จะไม่มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คนอังกฤษไม่ได้จะเชื่อกันทุกคนนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างแฟนแม่สมศรีพ่อใหญ่แก แกเฉยๆ แกไม่ได้ จะไปเคร่งครัด แต่ก็นำมาบอกกันค่ะเพื่อนๆค่ะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์และเป็นวันที่ 13 ด้วย คนอังกฤษจะถือว่าเป็นวัน Unlucky Day ทำอะไรก็จะไม่ขึ้น ก็อย่างกับที่เมืองไทยใช่ไหมคะ การที่เราจะขึ้นบ้านใหม่ การที่เราจะเปิดกิจการไปออกรถทำนั่นทำนี่เราต้องดูฤกษ์ดูชัย ดูวันดีๆ ใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นวันนี้เหมือนกันค่ะ วันที่ 13 Friday 13 or Friday unlucky day are you believe or not ใช่ไหมคะ คุณเชื่อหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่แหละค่ะ แม่สมศรีมาถึงที่ทำงานแล้วก็จะขออนุญาตไปทำงานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนำสิ่งดีๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเผื่อจะเป็นเกร็ดความรู้นะคะ วันศุกร์วันที่ 13 เป็นวันแห่งความอับโชคทำอะไรก็จะไม่ขึ้น จะขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการอะไรก็จะไม่ขึ้นค่ะนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ได้รับฟังกันเนาะแบ่งปันกันเนาะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีขออนุญาต ขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ